สวัสดีครับ ผมโอมชัยพลโยธานะครับ สังกัด NEXZTER TKS Motorsport ครับ หมายเลข A55 ครับ ลงแข่งในรุ่น City One Make Race ครับ ดีมากเลยครับ <laughs> แต่ผม ก็ยังต้องเรียนรู้กับมัน หน่อยครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ซ้อมเลยครับ ก็ race เมื่อวานก็ จบอันดับ 3 ครับ ก็ดีใจมากครับ มันก็คงอยากเป็นแชมป์ครับ แต่ก็วันนี้ race 2แล้วก็ยังเหลืออีกหลาย race นะครับ ก็จะสู้เต็มที่ครับผม ผลิตภัณฑ์ NEXZTER นะครับผ้าเบรก ดีมากเลยครับ อยากสั่งหยุดได้ดังใจเลยครับ
ครับผม
ฝากติดตาม ผมและทีมนะครับ ในเพจ NEXZTER นะครับ แล้วก็ TKS Motorsport นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิตาวิริมนันทลักษณ์ชื่อเล่นชื่อมินนี่จากทีม NEXZTER Race Club สิงห์สิทธิผลค่ะ แข่งรุ่น Honda City Hatchback ในกลุ่ม 4 ค่ะ
ครับผม
ที่ 3 แต่ว่า ก็พอออกไปโค้งแรกก็หล่นมาที่ 10 เราแต่ว่าไล่ขึ้นมาจนจบที่ 6 ได้แต่ว่าอ๋อแล้วก็ <laughs> ได้ที่ 2 ในรุ่นค่ะ
ครับ
ก็วันนี้น่าจะ ทำให้ตัวเองใจเย็นลงนิดนึงเวลาขับค่ะ
อ๋อครับผมแล้วเราขับจากคาร์ทแล้วมาขับรถใหญ่มันแตกต่างกันเยอะไหมฮะจากคาร์ทแล้วมาขับรถ
ก็จุดแตกต่างก็มีแค่แบบ อันนี้ก็นั่งซ้ายแล้วก็มีหลังคา แต่ว่าแบบทักษะอะไรก็คล้ายๆกันอยู่ค่ะ ก็ติดตามใน IG ได้เลยค่ะมินนี่สิตาวีค่ะ
ครับผมอ่ะคำถามสุดท้ายผ้าเบรก NEXZTER ใช้แล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อดีมากเลยค่ะ สุดยอดที่สุด <laughs>